สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกราบงามๆค่ะ ใครถูกบ้างคะใครถูกบ้าง ดีใจกับท่านที่ถูกเสียใจกับท่านที่บ่ถูกเด้อค่ะเด้อเจ๊แดงถูกอยู่ค่ะถูก ถูกของแม่สารคามสามห้าสามเจ็ดห้าห้าห้าเจ็ดเนาะค่ะแล้วก็ของเซียนหนองคาย อุ้ยเซียนหนองคายเจ๊แดงเขียนไว้ก็บ่ได้ซื้อเนาะตกลงเจ๊แดงถูกสองแสนที่แรกว่ามันถูกแสนเดียว ว่ามันถูกแสนเดียวซื้อไว้สองแสนแต่ว่าสิแบ่งเดือนสกาวครึ่งหนึ่ง เนาะ อันบินหนึ่งเจ๊แดงซื้อน่ะ ซื้อแสนหนึ่ง วันนี้เจ๊เดือนสกาวมาแบ่งน้ำคนละครึ่งเด้อแม่สั่นเก้าหาสั่นเด้เจ๊แดงสิโกงเดือนสกาวอยู่ <laughs> ฮ่าฮ่า วันนี้กะ อันสามเจ็ดซื้อมื้อเช้านี่ เดือนเลขเดือนสกาวมันเพิ่นกะถ้าบ่ถูกมาเพิ่นบอกว่าย้ำว่าสามเจ็ดสามเจ็ด อันเนาะสามสอง สามเจ็ดเลขเพิ่นเน้นสามสองสามสองสามเจ็ดเพิ่นว่าเออซื้อแน่ เจ๊แดงเลยกั้นใจซื้อเอาคันบ่ถึงมาเขาสิว่าหมาซั่นเด้เจ๊แดงก็เลยซื้อ บัดนี้เขาสิว่าหมาก็เลยซื้อไว้ห้าสิบตัวห้าสิบตัวก็ได้ห้าหมื่นไปวัดปู่สี่สิบมื้อเช้านี้ เจ๊แดงเลยว่าปู่เจ๊แดงซื้อลอตเตอรี่มานี่หกใบมันเหลือรายสายาอยู่สามแปดเออเตรียมได้ลุ้นรางวัลนั่นรางวัลนี่ก็เลยวางสิมันใกล้เคียงกับสามหกถ้าบ่ออกสามหกเที่ยวออกสามแปดว่าซั่นเพิ่นก็เลยเอามาให้เบิ่งมันจะมีสามหก สามเจ็ด สามแปด สามศูนย์ สามหนึ่งนี่มันมีในล็อกนี่เออมันมีในล็อกนี่เพิ่นว่ามันก็ออกมันก็เป็นไปได้ที่จะออกสามแปดเอาปู่เดือนสกาวเนี่ยซื้อสามเจ็ดหนักเด้ว่าซั่นเด้มันมีน้ำปูสามเจ็ด มันอาจสิเป็นของเดือนสกาวก็ได้เพิ่นว่านี่อ่ะงั้นเจ๊แดงสิทำคลิปปู่ซั่นเด้ บ่ทำหลามันหลายโตโพดเพิ่นสิว่าให้ว่าซั่นเด้ปู่ว่าโอ้ยจังซั่นเจ๊แดงก็ทำคลิปออกมา อือบัดนี้เจ๊แดงก็เลยนั่งซื้ออยู่นั่นเลยอีกห้าสิบโต เอ้ยถืออยู่นำปู่อีกห้าสิบอยู่เขาเจ้ามาหลายคนเนาะมีเจ้าแดงก็เลยนั่งซื้ออยู่นั่นเลยเอ้าซื้อไว้ก่อนเที่ยมันออกมาสิเขาสิว่าซัวว่าหมาเพราะมันเป็นเลขเดือนสกาวเลยวาจั่งสิก็เลยซื้ออีกบัดนี้ก็เลยว่าเบิ่งบินบัดนี้มาค้นเบิ่งโอ้ยดีใจเพิ่มมาอีกห้าหมื่นเป็นสองแสนแต่ว่าแสนหนึ่งจะได้แบ่งกับเดือนสกาวเท่ากับเจ๊แดงถืออยู่แสนห้าแต่ว่าสิแบ่งเดือนสกาว สามแสนไอ้สามหมื่นห้าเออเพิ่นว่าสี่หมื่นซะเพิ่นว่านั่นน่ะก็เลยสิให้เพิ่นสี่หมื่นเจ๊แดงก็สิเอาหกหมื่นอ่ากี่โกงลูกจักหน่อย <laughs> เพราะว่ามันถือหลายเดือนสกาวถือหลาย เออ เลขเพิ่นเนาะบัดนี้เอ้าแม่ก็ออกรถให้แสนหนึ่งพุ่นน่ะ เพิ่นเพิ่นดาวรถสามแสนเนาะเจ๊แดงก็เลยอันออกซอยเพิ่นแสนหนึ่งอ่าสิทวงค่ารถคืน <laughs> เนาะท่านผู้ชมเอ้ยเว้าความขี้โกงเจ๊แดง <laughs> โกงโกงลูกค่ะ โอ้ยดีใจโอ้ย ท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ให้เจ๊แดงเลยค่ะ หน้าตาเออสบู่เจ๊แดงก็ออกมาแล้วค่ะ เนาะหน้าตาสบู่ สบู่เจ๊แดงคนเดิมค่ะ ทักได้เนาะค่ะ ในรูปส่งไอ้นี่ สบู่ลดฝ้า สบู่เจ๊แดงคนเดิมสูตร สูตรส้มผสมวิตามินอีเนาะค่ะ ช่วยฝ้ากระจุดด่างดำเนาะค่ะเนาะนี่สีส้มค่ะ สีส้มเหมือนเดิมเลย แต่เพิ่มคุณภาพค่ะท่านผู้ชม เพิ่มคุณภาพ อยู่ในกล่องที่สวยหรูเนาะค่ะเนาะราคาถูกก็เก่าอันอันเก่านั่นที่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 อยู่ในสุดนี่น่ะ ที่อยู่ในสุดนี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชมร้อยห้าสิบบาทเนาะแต่ว่าของเจ๊แดงบ่ถึงร้อยสามสิบบาท จะลดราคาลงมาอีกในสุด ถ้าถ้าสั่งกับครีมมันก็จะลดราคาลงมาอีกเนาะค่ะ ถ้าสั่งกับ day cream night cream นี่ค่ะท่านผู้ชมสบู่เจ๊แดงคนเดิมเนาะนี่รูปทรงจะเป็นอย่างนี้เลยใครสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายค่ะ ได้กำไรดีนะคะ ได้ขายดีได้เจ๊เจ๊แดงโฆษณาให้พร้อมเนาะค่ะเนาะใครสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด หรือขึ้นให้สองเบอร์เนาะค่ะ ทักได้เลยเนาะค่ะเนาะขึ้นให้ให้สองเบอร์ทักได้เลยค่ะเอาไปเบิ่งเลขเจ้าใดถูกแน่เอาเจ้าใดถูกแน่เนาะค่ะเนาะไปเบิ่งนำกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนี่นะใบนี้เจ๊แดงบ่ได้ส่งนี่ใบนี้บ่ได้ส่งนะมึงดูล่ะ นี่คือคือของของเซียนหนองคายเด้อค่ะหวยเซียนหนองคายเจ๊แดงไม่ได้ส่ง ใบนี้บ่ได้ส่งถ้าส่งนี่บ่เจ๊แดงถูกอีกเพิ่มขึ้นอีกเอ้ยเนาะท่านผู้ชมนี่นี่นี่เซียนหนองคายเจ๊แดงวิ่งวิ่งเก้ากับห้านี่นะนี่ เห็นบ่นี่เก้าห้านะเห็นบ่เก้าห้านะนี่เจ๊แดงบินนี่บ่ได้ส่งโอ้ยเสียดายคักสามตัวเพิ่นก็ให้หนึ่งเก้าสองเจ็ดห้าสองเนาะค่ะเนาะนี่นะเก้าห้าเนาะเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์มันตรงกันห้าศูนย์หลายเจ้านี่ค่ะเนาะเสียดายบินนี้บ่ได้ส่งจังสันรวยเละอีกตามเคยค่ะยังอีกค่ะอีกอ่าแม่สารคามค่ะ แม่สารคาม นี่นะ มีมีสามตัวหนึ่งเจ็ดห้าสามสามตัว ก็ได้จับคู่ก็คือห้าห้านี่เนาะแล้วก็สามห้าสามเจ็ดห้าเจ็ดตรงตรงค่ะท่านผู้ชมบน เนี่ยบนเพิ่นน่ะอ้าวผู้ใดอ้าวนี่ เบอร์ธนาคารเพิ่นตัวนี้ทหารไทย นี่ค่ะ ห้าเก้าข้างบนตัวเดียวห้าเก้าตัวเดียวมึงดู บนต้องติดแปดเจ็ดเก้าเพิ่นว่านั่นนะเพิ่นก็เลยให้ห้าเก้าไปแม่สารคามถือบนทั้งบนทั้งล่างเจ๊แดงถึงว่าได้ถือกนำน่ะเห็นบ่เออ ก็ซื้อถือกนำอ่ะ โอ้ยเสียดายเนาะ บินหนึ่งบ่ได้ส่ง ลบอ้าวของปู่สิบของปู่สามแปดค่ะบน บนห้าหกเจ็ดติดต้องติดซุมนี่ห้าเจ็ดเจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้า อุ้ยห้าเก้าค่ะท่านผู้ชมบน ออกลาง อันนี้เพิ่นให้ลางว่าถูกเนาะ นอกนั้นก็บ่บ่บ่ถูกค่ะท่านผู้ชมนะ นี่คุณองุ่นท่านไม่ให้ลงคลิปเขียนอย่างดีแล้วท่านไม่ให้ลง เนาะเลขติดสามสี่ห้าเพิ่นว่าแล้วก็เพิ่นโทรให้มาเมื่อเช้านี่วิ่งแปดกับเจ็ดเพิ่นว่าวิ่งแปดกับเจ็ดบน วิ่งล่างสามวิ่งเจ็ดบนเนาะค่ะ ผู้ใหญ่เที่ยงก็บ่ถูกงวดนี้เนาะ อ่า แต่ว่าเลขติดพฤศจิกาเพิ่นอ้าวสิบหกตุลาบ่แม่นโอ้ย สิบหกพฤศจิกาเพิ่นว่าต้องติดเก้าติดศูนย์ติดหนึ่งโอ้ยเอางวดก่อนมาลง ฮ่า ขอโทษค่ะท่านผู้ชม สำนักสงฆ์ไม่ถูกเนาะ คุณสุพันธ์ ก็ไม่ถูก นะ ผู้ใดว่าถูกไปก่อน สูตรดับคุณกัญญางวดนี้ดับอยู่นะ อ่า หวยช่างฮือฮาผีนามาบอก เก้าหนึ่งห้าศูนย์ อ่า เรียกคุณกัญญาวิ่งบนแปดกับเก้าก็ถือถือตัววิ่งนะไหม ถือวิ่งเนาะค่ะเนาะ อันหวยช่าง หวยช่างว่าถูกถูกสามเจ็ดอ้าวนี่ไงนี่ไงถูกตัวตรงๆเลย หวยช่างถูกอยู่ค่ะหวยช่างไว้เนม ไว้แนมไว้แนม นี่นะ เพิ่นกะงวดก่อนเพิ่นก็ออกสามแปดนี่เนาะ สามเจ็ดสองเพิ่นก็ออกถูก สี่เจ็ดหกสองสามหกสี่หก เอ้าแสดงว่าออกแต่ตัวตรงตัวนี้งวดนี้สามสามเจ็ดงวดก่อนก็สามแปดขึ้นต้นนี่ไหมแสดงว่าออกแต่ตัวตรงท่านท่านผู้ชมมองไว้นี่ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ทุกงวดน่ะได้แปดตัวได้ค่ะงวดนี้ได้ได้สิบตัวอะ อ่าบ่มักตัวใดถ้ามักตัวใดถ้าดนก็ ก็เลยดนดนตัวนี้ดนตัวนี้ดนตัวนี้ <laughs> สามเจ็ดว่าดนเอาค่ะท่านผู้ชม งวดหน้าตามไหม ปู่สี่ศูนย์ บน หนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้า โอ้ยออกล่างถือว่ามีอยู่เนาะประหัตเพิ่นก็เสียเสียเสีย อืมอ๋อรถกุญแจป้ายแดงค่ะจำไว้เด้อจำไว้ด้วยนะคะสามศูนย์สี่สี่สามห้างวดหน้าตามจนถือค่ะท่านผู้ชม เลขสวยๆทั้งนั้นเลยสองหนึ่งห้าศูนย์เฮาสิได้ซื้อไว้จังสิบ่ลืมเจ๊แดงสิได้ซื้อไว้เลยหวยออกอะหลวงพ่อพรไม่ถูกเนาะมีสี่เก้าเนาะมีสี่เก้าบนไม่มีสามข้างล่างหวยคุณกัลยาก็เด่นแปดกับเก้าเพิ่นเขียนตัวหนังสือหน่อยทั้งบ่ชัดเนาะค่ะเนาะทั้งท้ายมั่วมันก็มีเก้าหาหนึ่งอยู่เก้าห้าเจ๊แดงคิดว่าสิถูกโตดหนึ่งเก้าหาหนึ่งหาเก้าแน่นอนบ่ถูกเนาะข้างล่างอ้าววิ่งสองกับเจ็ดกระถูกกระถูกเลขวิ่งมันเนี่ยค่ะแม่นบ่โอ้โอ้ยบนออกล่างล่างออกบนอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมโอ้ยเนาะบนออกล่างล่างสวัสดีค่ะไหนคนสวย
สวัสดีค่ะ
ไหนไหนไหนเออเออ
เออเออเอออย่าตีหนูป่ะ
ดูเกี่ยวตีนหนูปลาโอ้ยหนูปลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไปไหนมาคะคนสวย
มาจากโรงเรียน
โอ้ยบังดูบังดูเต้นไหม
ยาย
เอาเอาเอา
ยาย
เอา
อันนี้นี่เป็นอย่างมันคือมีรูปยายยายเฮ็ด
รูปย่ายอ้าวสบู่เจ๊แดงเอาไปขายได้เด้อลูกหาเงินหนูไปขายที่โรงเรียนได้หนูไปขายที่โรงเรียนได้ค่ะ
ยาย สบู่นี่ที่ยายไปห้องน้ำหนูใส่
แม่น หนูใส่เออหนูก็ใส่เห็นบ่หนูก็ใส่เอาไปขายที่โรงเรียนนำหารายได้ให้กับตนเอง
ใส่กับยา ใส่
ขายได้ชิ้นหนึ่งหนูก็ได้กำไรซื้อขนมกินแล้ว
ใส่กับยาสีฟัน
เออยาสีฟันก็ใส่อันนี้ก็ใส่ถูกายยาสีฟันก็ถูฟันเอาไปอย่าดื้อคือเลี่ยงหลายเอาพรีเซนเตอร์
บ๊ายบาย
บายบายถูกหวยงวดหน้านะคะ
ฝากกดใจให้ยายด้วยนะคะ บ๊ายบาย
จ้าบ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะแค่นี้ละตามตามลงตามตามเซียนหนองคายตามแม่สารคามเนาะค่ะเซียนหนองคายกับแม่สารคามตามตัวค่ะแล้วอีกเจ้าหนึ่งปูปูสามแปดอ่าปูสามแปดก็ถูกเนาะค่ะเนาะปูสามแปดก็ถูกเลยอ่ามีเจ้าไหนที่เจ๊แดงพูดมาน่ะนะเอาท่านผู้ชมร่ำรวยถูกหวยไปนำกันงวดหน้าต่อไปอย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวังเนาะค่ะเนาะเอาขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสนใจสบู่ก็ทักมาได้เลยนะคะนะคะทักมาใครจะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ทักมาได้ค่ะทุกมือหาเงินทางอากาศค่ะท่านผู้ชมต้องหาเงินทางอากาศผู้ที่ค้าขายจะอยู่รอดเนาะค่ะเอาท่านผู้ชมร่ำรวยถูกหวยไปนำกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ